คนอะไรคนรวยอะทำแบบนี้ขนของชาวบ้านเขา
นี่ยาย
อะไรอะที่ทหารนอนน่ะ
อืม
ลื่นนะ
เขาซื้อให้ปีกว่าแล้วอันเรียกมากลางอ่ะ
จริง ตอนขึ้นยายยังลื่นเลย
อ่า
อืม
เอาแบบไปกลางนอนอ่ะ
เต็นท์
นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็เมื่อเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้มาอีกอันนึง
อ่า
เขาให้หมดเลยเอาไปหมดเลย
เอาไปทิ้งเหรอ
มันเอาไปทิ้งหรือมันเอาไปมันถอดปลอกทิ้งไว้อ่ะ
เอาไป
เออ
อ๋อ
นิสัยไม่ดีเนาะ
อืม
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกยายอยู่นี่สบายกว่า
ไม่ไม่ต้องเก็บของเก่าแล้วเดี๋ยวเอาเงินมาให้
เออ เขา
อุ้ย
จริงๆ
ได้
กวนมาก
จริงๆ ไม่
ไม่เป็นไร
อันนี้พี่อันนี้พี่เอา
กวน
ยายเหมือนยายมียายเหมือนกัน
มา ลองตรงนี้พี่เอามา
อยากให้ยายอยู่สบายอยากให้อยู่สบายสบาย
ยายอ่ะเหมือนยายหนู แก่แล้วเดี๋ยวมันเป็นเป็นอะไรไปนะ
เนาะ เดี๋ยวเอาเงินมาให้
อืม
ยาย
รบกวนมากมาก
ไม่เลยไม่เลย
ไม่รบกวน
ยาย ผ้ายายอ่ะเก็บไว้ไหมหรือว่าทิ้งเพราะอันนี้มีผ้ามีผ้าดี
ผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าดีกว่าเยอะเลยนะ เนี่ย
เอาผ้าห่มมาให้
ไม่เปียกด้วยนะดีกว่านะ
ดี
ของดีเต็มเลย
ไม่เป็นไรพวกหนู
ดีกว่าผ้าขนหนู
ก็มัน
มีอยู่
อะไรเงี้ย
เอาของยายไปเยอะเลยอ่ะ
แล้ว เออเดี๋ยวไปว่าให้ทิ้งไปเลย
ไม่เป็นไรทิ้งไปเลยไม่เป็นไรหรอก นี่ใช้อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าสะอาด
ของดีกว่า อืม
นะ
เนาะ
อันนี้ดีกว่านะโอเค
โอเค
เพราะว่ายายแก่แล้วเดี๋ยวเป็นอะไรไปนะ